โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่เดียวในค่ำคืนนี้เลยนะครับเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเลสเตอร์ สามสิบสี่ แต้มจากการชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า เกมล่าสุด บุกแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา หนึ่งต่อสาม นะครับ มาตีชิฟูเอนเตสกุนซือชาวสเปนยังหมดสิทธิ์ใช้งานแฮร์รี่วิงส์ที่ยังเจ็บอยู่นะครับ ทีเนี้ยผู้เล่นส่วนใหญ่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดครับ ตรงกลางโอลิเวอร์สคิป จอร์แดนเจมส์ แนวรุกก็นำโดยบ๊อบบี้รีด มาวีดีดี้ ฟาตาวูนะครับ หน้าเป้าก็ตัวเก่าอย่างจอร์แดนอายิวครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียน สามสิบเอ็ด แต้มจากการชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ สิบสอง เกมล่าสุด บุกแพ้สวอนซีมา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับแรนเมสันกุนซือ ก็มีอุสมานเดียกิเต้กับอเล็กซ์โมวัตคุมตรงกลางนะครับ แนวรุกก็มีตัวเลือกเยอะนะครับ คาเรนแกลน มิลกี้จอห์นสัน ข้างหน้าก็อูเน่เฮกเกโบกองหน้าไนจีเรียช่วงหลังเป็นตัวหลัก แล้วก็มีจอชมาย่าอีกคนเป็นตัวเลือกนะครับ เจอกันนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของเวสต์บรอมวิชคู่นี้ก่อนเกมเขามองเลสเตอร์ยังเหลื่อมนิดๆนะครับ แม้จริงๆภาพรวมฟอร์มสูสี ทั้งในฤดูกาลนี้รวมไปถึง ห้า นัดหลังสุดด้วยนะครับ พี่เห็นมองว่าเลสเตอร์เป็นทีมเอาแน่นอนไม่ได้ ส่วนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็ เป็นทีมที่เหนียวแน่นใช้ได้ครับ ไม่ง่ายกับการที่เลสเตอร์จะชนะนะครับ ดังนั้นเกมคู่นี้มีโอกาสออกเสมอครับ ซื้อ สอง มุมวัดใจเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ให้เชียร์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย